แต่ว่าอย่างลูกพี่เผือกนี่หนูแบบโอ้โห ต่อเป็นแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวจุ๋ยก็แบบเอ๊ะวันหนึ่งลูกเราจะได้ขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ซีเรียสนะคือเอาเลี้ยง
เราคิดแบบอิสระนะ
ใช้อิสระค่ะแล้วก็ให้เขาอะได้ต่ออะไรที่เขาชื่นชอบชอบใจของเขาเอง
พ่อพุธล่ะจ๊ะพ่อพุธเห็นด้วยไหมกับการเลือกของเล่นที่แบบเสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แบบนี้
จริงๆ คือเห็นด้วยมากๆเลยครับ คือเด็กอ่ะเขาก็จะมีสิ่งที่เขาคิดแบบที่เราเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย น้องอยากพูดนะครับ
อ๋อโอ้น้องยก
น้องอยากพูดอะไรครับ มา จะเอาน้องมางานอะไรนะครับเลโก้ครับ
น้อง
แล้วก็
อยากได้กลับบ้านกี่ชิ้นครับ
ห้า
5 ชิ้นครับ
โอ้ นี่ท่องมาอย่างดีเลยนะพ่อให้ท่องมาใช่ไหมอ๋อไม่ได้ท่องน้องคิดเอง <laughs> ชอบเลข5อยู่แล้ว
ชอบเล่นใหม่มาก
อ๋อจะชอบเล่นใหม่ด้วยอ่ะก็เลยเป็นครอบครัวที่เน้นเสริมสร้างจินตนาการนะคะอ่ะมาคุยกับสองหนุ่มหล่อของเราบ้างน้องมาร์คน้องโอมนะคะวันนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยอยากให้พูดถึงความรู้สึกในดินแดนของ
ครับ
kidtopia เริ่มที่น้องมาร์คก่อน
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทางเลโก้อีกครั้งนึงจริงๆร่วมงานหลายครั้งแล้วแล้วก็ชอบบรรยากาศทุกครั้งเวลามาร่วมงานเลยครับมันเหมือนแบบว่าเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้เจอแบบว่าเด็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็เล่นของเล่นเวลาเราเห็นแล้วตอนเด็กๆเราแบบเฮ้ยเราไม่มีโอกาสได้เล่นแต่พอเห็นเด็กเล่นเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดูสนุกจังเลยดูแบบ joy แล้วได้เจอเพื่อนๆน้องๆได้เจอเพื่อนๆอีกผมชอบเห็นบรรยากาศพวกนี้มากๆครับ
นึกถึงวัยเด็กเลยเนาะก็ไม่นานมานี้เอง
ใช่ใช่ครับ ก็ไม่นานเมื่อวานเองครับ
<laughs> น้องโอมล่ะน้องโอมล่ะรู้สึกยังไง
ครับผม
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางเลโก้อีกครั้งเพราะว่า โอมก็มีความคุ้นเคยกับเลโก้มาตั้งแต่เด็กนะฮะจนถึงตอนที่โตแล้วอ่ะโอมก็ ซื้อมาต่ออยู่เรื่อยๆก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ ได้มาร่วมงานวันนี้ครับ
งั้นย้อนความหลังกันหน่อยก็บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยผูกพันกับเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆมันมีคอลเลกชันเลโก้ไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรามาจนถึงวันนี้อ่ะน้องมาร์คก่อน
ถ้าที่ผมชอบน่าจะเป็นเลโก้เทคนิคอะครับผมรู้สึกว่า ด้วยการต่อมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เราได้เหมือนจำลองเป็นวิศวกรเหมือนกว่าจะสร้างตัวหนึ่งได้อะมันยากมากเพราะว่า ถ้ากางดูก่อนที่เขาจะเป็นตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ยมันค่อนข้างซับซ้อนมากทุกชิ้นส่วนอะไรเงี้ยก่อนจะเข้าไปแต่ละอันมันยากมากๆครับ
ถามน้องมาร์คต่อเลยอ่ะถ้าสมมติว่าเป็นเทคนิค
ครับ ครับ
เรื่องของการสร้างเนี่ยถ้าหากว่าเป็นตัวเราอยากจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งที่เป็นสะท้อนตัวเองจะสร้างอะไร
ถ้าเป็นของผมเหรอ อยากสร้าง ชิงช้าสวรรค์แล้วกัน
เนาะแบบนี้
เพราะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยแบบว่าผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วถ้าไม่ได้ถึงงานวัดมันเด็กๆเราก็ชอบไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นชิงช้าสวรรค์ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีแล้วผมว่าคนจะเข้าถึงง่ายและเข้าใจได้ง่ายครับ
เออ เนาะ น้องโอมล่ะน้องโอมมีชุดไหนที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆไหม
ถ้าถามว่าชุดไหนแบบ specific เนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่าโอมาชอบ collection ที่เป็น architecture ทุกอันเลย
ชอบแนวสร้างเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กอะครับโอมาเป็น หลายคนอาจจะรู้นะฮะว่าโอมเรียนจบสถาปัตย์มา ซึ่งก็ต้องส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้เลโก้เพราะว่า เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นคนชอบวาดนู่นวาดนี่อยู่แล้ว แต่เลโก้เนี่ยมันทำเราเอามาต่อให้สิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวเนี่ยมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
จนแบบมันต่อยอดจนทำให้โอมแบบชอบในการดีไซน์ชอบในการออกแบบจนมาเรียนสถาปัตย์ครับผม
อ่ะแล้วถ้าสมมติเราต้องออกแบบเลโก้ที่สะท้อนตัวเราจะออกแบบอะไรแต่กี้ก็ชิงช้าสวรรค์ละ
ถ้าจะให้ออกแบบอย่างหนึ่งคงออกแบบสะพานที่เชื่อมต่อระหว่าง kidtopia เนี่ยกับโลกของความเป็นจริงแล้วกันเพราะว่า
อ่า
อยากให้แบบทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยได้แบบมาจอยในโลกของจินตนาการของตัวเองแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีสิ้นสุดจริงๆคำนี้
อืม อ่าจริงจริงไร้ขีดจำกัดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะขยับมาที่คู่ของน้องสกายน้องnaniกันบ้างนะคะถ้าว่าสามารถที่จะสร้างเลโก้ให้มีชีวิตขึ้นมาได้นะคะสกายอยากจะสร้างเลโก้อะไรให้มีชีวิตขึ้นมา
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ ผมขอสร้าง
คำถามยากไปไหมไม่ยากเนาะ
ไม่ยากไปครับแต่มันอยากสร้างหลายอย่างก็เลยคิดไม่ค่อยออก
<laughs> เอาเหรอเอาสักอย่างหนึ่งก่อนอ่ะ
สักอย่างหนึ่งนะครับ อยากสร้างเป็นหุ่นยนต์แบบผู้ช่วยเรา
อ๋อเออนี่เข้าท่านะ
โดยเฉพาะแบบ หุ่นยนต์ที่แบบสามารถเลือกอาหารแล้วก็ทำอาหารให้เราได้ด้วย
เป็นคุกเป็นเชฟให้เราเลย
ใช่เป็นเชฟให้เราแล้วก็
อันนี้ดีนะไอเดียดี
อยากให้แบบ รู้ใจเราด้วยว่าแบบวันนี้เราอยากกินอะไรเพราะว่า
อืม
ชอบแบบมีปัญหาในการเลือกของกินในแต่ละวันว่าวันนี้จะกินอะไรดี
อื ม เป็นเลโก้เชฟช่วยคิดเรื่องอาหารว่าจะกินอะไรดีอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ ครับเป็น personal chef ไปเลย
เป็น personal chef นะคะนานี้ล่ะคะถ้านานี้เลือกว่าจะต้องสร้างเลโก้ให้มีชีวิตจะสร้างอะไร
ครับ นันนี้อยากสร้าง ยังไม่
อะไร อะไร
เมื่อกี้เพื่อนส่งมุกมาครับ
เอาวะ
บอกให้ผมสร้างตัวเอง
<laughs> ก็ดีนะ
เออแต่จริงๆจริงๆให้สร้างอยากสร้างรถครับอยากสร้างรถเลโก้แบบมีชีวิตเพราะเมื่อก่อนชอบต่อรถเลโก้เด็กๆสมัยเด็กๆแบบผมชอบเอารถซื้อแบบคอลเลกชันรถเลโก้แล้วก็มาต่อเพราะว่าบางทีภายในแบบรถเลโก้เขาจะแบบมีบังคับพวงมาลัยได้อยากทำเป็นเวอร์ชั่นแบบของจริงแล้วก็ขับเลโก้จริง
เอ้า อืม อืม ก็เอาเลโก้ car ของเราพาไปท่องเที่ยว
ๆครับตอนนี้ไม่มีรถขับเลยครับก็เลยแบบได้ขับรถเลโก้ไปครับ
โอ้ โอ้ก็ได้นะต้องสร้างขึ้นมาใหญ่หน่อย
ครับ
แต่วันนี้เล่นรถคันเล็กไปก่อนแล้วกันนะมีในงานเยอะเลยนะคะอ่ะถ้าหากว่าเราให้ชวนน้องๆนะคะมาเล่นใน
ครับขับรถคันเล็กไปก่อน
kidtopia นะคะทั้งสกายและnaniอยากจะชวนมาโซนไหนเป็นพิเศษอ่ะ อ่ะnaniก่อนเลยอ่ะโซนไหนดี
ครับนี่ครับเป็นน่าจะเป็นโซนนี้ครับเป็น Big Giant Big Wall ครับใช่ไหมครับ
อัน Big Wall นี่อยู่ทางนี้อันนี้นะคะฝั่งนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องอาศัยแรงสร้างสรรค์จากทุกๆคนมาช่วยกัน
อ๋อตรงนี้โอเคครับขอโทษครับ เป็นมุกครับ ปึ๊บนี่
ใช่ใช่จริงๆอ่ะเราจะได้มีมุกต่อกันอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ใช่ครับ อ๋อใช่ใช่
อันนี้นะอันนี้นะใช่ไหมคะอยากมาโซนนี้เพราะอะไร
ครับ เพราะว่านี่มันแบบ create ได้เยอะเลยอะมาต่อมาช่วยกันเหมือนสร้าง wall ให้แบบมันดูเต็มแล้วก็ยิ่งใหญ่ ผมว่ามีหลายหลายลูกเล่นเลยครับ
งั้นเดี๋ยวต้องเชียร์ชวนทุกๆคนนะมาร่วมกันต่อตรงนี้นะคะสกายนะคะ
ครับ
จริงๆก็อยากชวนมาทุกโซนเลยครับเพราะว่าผมว่าทุกโซนก็จะมีการแบบว่าเสริมสร้างจินตนาการที่ไม่เหมือนกันแต่บางงานก็แบบเราสามารถต่อเป็นดอกไม้ต่อเป็นอะไรก็ได้แบบมันไม่มีแบบ
อืม อืม
ข้อจำกัดในจินตนาการของเราครับแต่ว่า
ก็จริง
โซนที่แนะนำที่สุดก็อยากให้เป็น Giant Brick Wall เนี่ยครับเพราะว่ารู้สึกมันเป็นแบบขอบเขตอาณาข่ายแบบ
เนาะ
อาณาจักรที่แบบว่าเราแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะเราจะทำอะไรก็ได้
แล้วเป็นการมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันนะกับ Giant Brick Wall นะคะอ่ะคำถามสุดท้ายของ
ใช่ครับ
Sky กับ nani นะคะถ้าหากว่าให้สร้างเมืองเลโก้ร่วมกันจะออกแบบให้มีอะไรเป็นพิเศษ อ่ะ มีอะไรดีทั้งคู่ตกลงกันสิ จะต้องมีอะไรอ่ะคนหนึ่งเชฟคนหนึ่งรถไปละต้องมีอะไรพิเศษไปกว่านั้นแล้วล่ะ
ของผมเป็นเมืองเลโก้ที่ไม่มีวันหลับไหลแล้วกัน
อื
อ่า
มเล่นกันไปทั้งวันเลย
ใช่แบบกลางวันก็แบบไป สร้างคาเฟ่
อืม
ถ่ายรูปได้แบบ photogenic อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบกลางคืนก็
อืม อืม
ปาร์ตี้เป็นแบบ festive เป็นแบบ festival เป็น music festival อะไรเงี้ยให้แบบว่า
อืม อืม
all day all night ไปเลย
ค่ะสมกับการเป็นเมือง kidtopia เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาถามภูวินกันบ้างดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเหงาสงสารคุณต่อรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงภูวินค่ะเขาบอกว่าเสน่ห์ของการต่อตัวต่อเลโก้ที่เราเคยสัมผัสมาแล้วรู้สึกว่า
ครับผม
เสน่ห์ของเลโก้อยู่ตรงไหน
อุ้ยผมสำหรับผมและส่วนตัวผมว่าเลโก้เนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆคือ ผมชอบต่อเลโก้มาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของผมที่ได้เข้ามาเรียนวิศวะแล้วก็ได้จบวิศวะซึ่งผมบอกเลยว่าเสน่ห์คือการที่เราได้ เห็นวิธีคิดเห็นวิธีการต่อหลายๆอย่างหลายๆชิ้นของเลโก้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเมืองหรือเป็นเลโก้ซิตี้หรือจะเป็นตัวรถหรือว่าจะเป็นตัวคอลเลกชันไหนก็ตามเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราในฐานะเด็กเนี่ยบางครั้งเราก็จะมีคำถามว่าเอ้ยแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันทำงานยังไงมันเกิดขึ้นยังไงผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนจะต้องดีลกับการที่ลูกๆตัวเองถามว่าเอ้ยทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่าเลโก้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ในสำหรับผมในตอนเด็กที่ช่วยตอบคำถามพวกนี้ได้ว่าอ๋อรถมันต่ออย่างนี้นี่หว่ารถมันทำงานอย่างนี้นี่หว่าอ๋อบ้านเมืองของเราพวกตึกต่างๆเนี่ยมันมีสิ่งนี้อยู่มีสิ่งนี้อยู่ครับผม
อันนี้คิดถูกนะ
ซึ่งผมว่าเป็นเสน่ห์ใหญ่ของเลโก้เลย
นี่ถูกต้องมากเลยเพราะว่านอกเหนือจากเป็นการบริหารกล้ามมัดมือมัดเล็กใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกสมองการคิดวิเคราะห์การแกะการต่อเนี่ยมันทำให้เด็กเกิดการคิดและจินตนาการด้วยนะคะถ้างั้นอยากให้ภูวินเนี่ยเชิญชวนแฟนคลับก็ดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะคะมาสัมผัสกับเมืองจินตนาการของเลโก้กันค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาสัมผัสกับ kidtopia นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับผมแล้วก็วันเด็กก็ใกล้จะมาถึงแล้วอีก2วันนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ตามหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ตามที่ยังหลงรักในเลโก้อยู่นะครับผม ก็สามารถมาแวะชมกันได้มาแวะดูกันได้ครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคอลเลกชันหลายๆชิ้นมีสำหรับทุกเพศทุกวัยและถึงแม้อายุเราอาจจะเกินแล้วแต่ว่าเราก็ยังเล่นได้อยู่ครับ
จริง เล่นได้หมดจริงๆก็บอกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็นั่งเล่นกันหมดแล้วนะคะอยู่ที่บ้านนี้นะคะอ่ะมาถึงพี่ใหญ่ของกลุ่มกันบ้างคุณต่อธนภพนะคะ ได้พูดแล้วได้พูดแล้วนะคะก็บอกว่าเลโก้เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความประทับใจและก็ความทรงจำดีๆนะคะถ้าหากว่าคุณต่ออยากจะใช้เลโก้เพื่อสร้างความทรงจำเราจะสร้างความทรงจำแบบไหนดี
ครับ
ยากไปไหมอ่ะ
อุ๊ยอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย ผมรู้สึกว่า คิดออกจริงๆตอนที่มาอยู่ในงานนี้แหละครับผมรู้สึกว่าผมชอบคำว่าครอบครัวเลโก้แล้วก็บวกกับชื่องานที่มันบอกว่ามันเป็น kidtopia เนอะ รู้สึกว่าถ้าอยากสร้างคงอยากสร้างเป็นเมืองจริงๆที่มันเป็นเมืองที่มี priority อยู่แค่ พวกเราครอบครัวเลโก้มันเหมือนผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นความทรงจำดีซึ่งมันอาจจะไม่ได้ หมายถึงแค่พวกผมบนเวทีนี้หรือพี่ๆในงานแต่ว่ามันยังรวมถึงครอบครัวของทุกคนรอบๆหลายๆชั้นนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ น่าเก็บไว้มากๆครับ
เป็น passion ของคนที่มี passion เดียวกันคือรักในการต่อเลโก้แล้วก็มาอยู่ในที่เดียวกันอย่างนี้เนาะเป็นความทรงจำดีๆของเรานั่นเองนะคะแล้วถ้าหากว่าต้องพูดสักหนึ่งประโยคนะคะที่เกี่ยวกับเลโก้หนึ่งประโยคจะพูดเหมือนกับนิยามเนาะความเป็นเลโก้จะนิยามยังไงดี
ใช่ ใช่ ครับ หนึ่ง ผมรู้สึกว่า มันคือ สำหรับผมมันคือ เครื่องบ่งบอกความเป็นตัวเองมั้ง คือผมรู้สึกว่า เลโก้มันมี character ของตัวเองอยู่แล้วด้วยความแบบเป็น shape อะไรของมันหรือการที่มันมีจุดในการที่มันเป็นตัวต่อไปเรื่อยๆใช่ป่ะฮะแต่ว่า ผมว่าแต่ละคนมันจะมีไอเดียที่ไม่เหมือนกันเวลาแบบคุณลองมาหยิบมาจับมาต่อมันดูบางครั้งเราจะได้เห็น character ความเป็นคนคนนั้น ใช่ส่วนตัวก็อินเป็นพิเศษ
เนาะเหรอ
ใช่
ชอบเพราะอะไรถึงชอบเลโก้ถือว่าอินเป็นพิเศษ
คือหมายถึงว่าผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในของเล่นที่ตั้งแต่เราเป็นเด็กอะครับเราน่าจะได้ผ่านมือมันมาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จนโตผมก็รู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในของเล่นที่เชื่อเถอะ อายุที่เวลาคุณเคยเห็นตามกล่องมันปะครับมันจะเขียนว่าแบบ3 บวก6บวกเอาจริงนะเหมือนแปะหลอกอะ
อ่า อืม
เพราะสุดท้ายแล้วกำแพงเรื่องอายุของเลโก้มันไม่เคยมีอยู่เลย
จริง
เช่นแบบถ้าคุณโตหรือคุณแบบเติบโตไปเริ่มอินหนังเริ่มอินอะไรมันจะมีแบบ collaboration ที่แบบ
อืม
น่าสนใจสุดๆแล้วมันไม่ควรจะพลาดเลยหรือแบบไป collab กับเกมไป collab กับโน่นกับนี้กับนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแฟนตัวจริงนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ชอบชอบ
รุ่น collector ใช่ไหมพวกแนว
ใช่จริงๆมากๆผมว่า
collect
ณวัยนี้ก็ยังคงแบบยังต่ออยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะก็ขอบคุณนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเลโก้เองนั้นก็มีความยินดีที่ทุกท่านมาเป็นคนรักเลโก้ครอบครัวเลโก้กับเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้แก่แขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะขอบคุณครอบครัวคุณพุทธคุณจุ๋ยนะคะน้องพีเจด้วยเดี๋ยวเราลงไปให้น้องๆไปสนุกสนานด้านล่างก่อนนะคะเดี๋ยวพีเจบอกพีเจอยากลงไปสนุกแล้วนะคะขอบคุณน้องสกายน้อง nani ขอบคุณน้องมาร์คน้องโอมค่ะขอบคุณน้องภูวินค่ะขอบคุณน้องต่อธนภพด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตาม station ต่างๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นไงคะเราได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าแต่ละคนนั้นก็มีความทรงจำ